เคยคิดกันไหมครับว่าเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรหาเราแทบจะทุกวันเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไปจบที่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากการอภิปรายในสภา ที่ต้องบอกว่าช็อกมาก เพราะเป็นการลากไส้เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่อาจจะมีปลายทางอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่เลยหนึ่งแสนล้านบาท โอ้โห นี่ไม่ใช่ตัวเลขเล่น ๆ นะครับ ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินด้วย ใช่แล้วครับหนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยคือมูลค่าความเสียหายที่เขาประเมินกันว่า คนไทยโดนหลอกไปภายในเวลาแค่ปีเดียวเท่านั้นนะ แล้วตัวเลขนี้เนี่ยนะฮะมาจากการอภิปรายที่อ้างอิงรายงานฉบับหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าสูงกว่าตัวเลขทางการแบบคนละเรื่องเลยครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วเงินมหาศาลขนาดนี้ มันหายวับไปไหน ใครกันที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งในการอภิปรายครั้งนี้แหละครับ เขาได้ลากเส้นทางการเงินให้เราเห็นเลยว่า ปลายทางมันอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง และประเทศนั้นก็คือกัมพูชาครับ ในสภามีการระบุเลยว่าที่นี่แหละคือศูนย์กลางใหญ่ของขบวนการทั้งหมด แล้วที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ เขาบอกว่ารายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอาจจะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศเขาเลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง และพอพูดถึงศูนย์กลางก็ต้องมีตัวบอสใช่ไหมครับ นี่เลยครับสองคนนี้แหละที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเหมือนยอดพีระมิดของอาณาจักรสแกมเมอร์ คนแรก กกอาน ฉายาราชาแห่งปอยเป้ อีกคนเลี่ยงพัด ราชาแห่งเกาะกง ชื่อนี่แบบยิ่งใหญ่มากครับ แต่เรื่องที่มันน่าคิดมากๆเลยก็คือ ทั้งๆที่คนหนึ่งก็มีหมายจับจากฝั่งไทย อีกคนก็โดนอเมริกาคว่ำบาตรทำไม ทำไมธุรกิจเหล่านี้มันยังเดินหน้าต่อไปได้สบายๆ ในสภาก็เลยตั้งข้อสังเกตไงครับว่า หรือว่ามันจะมีมือที่มองไม่เห็นระดับบิ๊กๆคอยอุ้มอยู่ข้างหลังหรือเปล่า แต่เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้นครับ จิ๊กซอว์ตัวสำคัญเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่กัมพูชา เพราะในการอภิปรายเขาได้เปิดชื่อของคนคนหนึ่งขึ้นมา ที่ถูกบอกว่าเป็นตัวเชื่อมคนสำคัญเลยนะ ที่ชวงเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยให้เข้ามาถึงประเทศไทยได้ และชายคนนั้นก็คือเบนสมิธครับ เป็นคนสัญชาติแอฟริกาใต้ที่ในสภาระบุแล้วว่าประวัติของเขานี่โอ้โห โชกโชนมาก แล้วก็มีเส้นสายโยงใหญ่ไปถึงเครือข่ายการเงินสีเทาๆ ทั่วโลกเลย อ่ะ ลองมาไล่ดูไทม์ไลน์ที่เขาว่ากันหน่อยนะฮะ คือเส้นทางของเบนสมิธเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นู่นเลยนะ กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยุคบุกเบิก จากนั้นก็มีเรื่องไปโดนปรับที่นิวซีแลนด์ แล้วก็วาร์ปมาที่เมืองไทย มาตั้งบริษัทที่ชื่อเทียนเทียนเวนเจอร์ส ซึ่งสุดท้ายก็โดนกลตบ้านเราขึ้นบัญชีเตือนภัยไป และล่าสุดเลย คือไปเป็น partner ธนาคารในกัมพูชา ที่ถูกชี้เป้าว่าเป็นศูนย์กลางฟอกเงินอีกต่างหาก คือเส้นทางนี่มันชัดเจนมากครับ และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ยืนยันอิทธิพลของเขาได้ดีที่สุดเลยครับ คือการที่เขาสามารถถือพาสปอร์ตการทูตของกัมพูชาได้ แล้วในพาสปอร์ตระบุตำแหน่งชัดเจนเลยนะว่าเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน โอ้โห ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนครับแบบนี้ เอาละครับ และจากตรงนี้แหละที่เรื่องราวทั้งหมดมันถูกลากกลับเข้ามาที่ประเทศไทย และกลายเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดของการอภิปรายครั้งนี้เลย นั่นก็คือความเชื่อมโยงที่ถูกกล่าวหาว่า มีต่อนักการเมืองระดับสูงของไทยเรานี่แหละครับ คือผู้อภิปรายเนี่ยเขาก็เอาหลักฐานขึ้นมาโชว์เลยนะ เป็นภาพถ่ายที่เบนสมิธไปปรากฏตัวร่วมกับนักการเมืองไทย มีทั้งที่เกาะลีเป๊ะ แล้วก็ในงานบุญใหญ่ ๆ ถึงสองครั้ง ที่น่าสนใจคือในงานบุญเนี่ยชื่อของนายเบนสมิธถูกระบุว่าเป็นประธานเจ้าภาพเลยนะ ส่วนนักการเมืองคนนั้นเป็นประธานอุปถัมภ์ยังไม่หมดครับ ยังมีเรื่องที่ว่ากันว่าการเดินทางครั้งนั้นเนี่ย โอ้โหหรูหรามาก มีทั้งเรือยอชต์เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ซึ่งก็ถูกอ้างว่าเป็นของเบนสมิธ และที่สำคัญคือ เขาเคยพยายามจะยื่นขอสัญชาติไทยด้วย เรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่คำถามโตๆเลยครับว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่คนรู้จักกัน เป็นเรื่องส่วนตัว หรือว่านี่คือการที่นักการเมืองระดับสูงของไทยกำลังดีลอยู่กับนายหน้าขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วถ้ามันเป็นอย่างหลังจริง ๆ เป้าหมายสูงสุดของเขาคืออะไร ทำไมต้องมาสร้าง connection มาสร้างเครือข่ายอิทธิพลในไทยด้วย ซึ่งในการอภิปรายเขาก็เสนอทฤษฎีที่แบบฟังแล้วต้องอึ้งเลยครับ คืออย่างนี้ครับ เบื้องหน้าเนี่ยโครงการที่ชื่อว่า Entertainment Complex หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากาสิโนเนี่ยนะเขาโปรโมทกันว่าเราทำเพื่อจะแข่งกับเพื่อนบ้าน ดึงเงินจากนักท่องเที่ยว แต่มุมมองที่ถูกเสนอในสภาเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องเลยครับ เขากล่าวหาว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังเนี่ยมันคือแผนการที่จะสร้างเครื่องซักฟอกเงินขนาดยักษ์ เพื่อเอาเงินสีเทาๆจากกัมพูชา มาฟอกให้ขาวสะอาดในระบบของประเทศไทย ผู้อภิปรายก็เลยเตือนเสียงดังๆเลยครับว่า ถ้าแผนนี้มันเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่เนี่ย ประเทศไทยจะไม่ได้เป็นแค่ศูนย์กลางการท่องเที่ยวอีกต่อไปนะ แต่จะกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินระดับโลก ซึ่งมันจะทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศ และส่งผลกระทบแบบโดมิโนไปถึงธุรกิจสุจริตทั้งหมดเลย โอเค พอแฉปัญหามาซะใหญ่โตขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วจะแก้ยังไงล่ะ ในสภาก็ไม่ได้มีแต่คำถามนะครับ เขาเสนอทางออกไว้ด้วยเหมือนกัน คือข้อเสนอเนี่ยไม่ได้จบแค่การกล่าวหาลอยๆนะครับ แต่มาเป็นแพ็กเกจเลย เป็นแผนปฏิบัติการ สี่ ข้อ หนึ่ง คือต้องตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาเลย เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเพื่อทลายโครงสร้างแก๊งพวกนี้ให้สิ้นซาก สอง คือต้องไล่บี้เส้นทางการเงิน ตามยึดทรัพย์สินของตัวการที่อยู่ในไทยให้หมด สาม คือเรื่องคริปโต ต้องคุมให้เข้มกว่านี้ ปิดช่องโหว่ที่ใช้ฟอกเงิน และข้อสุดท้ายที่ advance มากๆ คือ ลองพิจารณาใช้กระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศ อย่างศาลอาญาระหว่างประเทศเข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ดู และทั้งหมดนี้แหละครับคือข้อมูลที่ถูกตีแผ่ออกมา ที่ลากเส้นจากตัวเลขความเสียหายแสนล้าน ไปสู่เครือข่ายอิทธิพลข้ามชาติ ที่ดูเหมือนว่าปลายทางมันจะโยงใยมาถึงคนในประเทศไทยนี่เอง ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกันต่อว่า ในเมื่อเรื่องราวทั้งหมดมันถูกเปิดออกมาสู่สังคมขนาดนี้แล้ว จะมีใครต้องออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้บ้าง หรือไม่